เด็กๆ เตรียมเล่มนี้นะคะลูก เล่มสีเหลืองนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะเด็กๆดูนะคะ ภาษาอังกฤษนะลูกนะ เขาให้เด็กๆ กากบาทนะคะ มาดูนะคะ S I X หก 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 นะคะ เลขหกอยู่ตรงไหนคะ อ่า กากบาทนะคะ มุมชนมุม ต่อไปข้อที่สองอยู่ข้างล่างนะลูกนะ F I V E ห้า ห้า เลขห้าอยู่ตรงไหนคะ กากบาท มุมชนมุม แบบนี้นะลูกนะ ต่อไปข้อที่สามอยู่ฝั่งนี้นะคะ T W O ทู สอง เลขสองเหมือนคอเป็ด อยู่ตรงไหนคะ อ่า อยู่ตรงนี้ ต่อไป O N E หนึ่ง หนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ กากบาทมุมชนมุม อันนี้เราไม่ต้องระบายนะลูกนะ ต่อไปมาดูข้างล่างนะคะ เติมตัวอักษรที่หายไปมาดู ถ้วยกาแฟข้อที่หนึ่ง C U P ครับ ถ้วยกาแฟ เติมตัว U นะลูกนะ เตะขาลงมาโค้งขึ้นไปแล้วก็เส้นตรงลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง มาดูข้อที่สองนะคะ ตะเกียง lamp L A M P lamp ตะเกียงนะคะ เด็กๆเติม A พิมพ์เล็กนะลูกนะ ม้วนหัวขึ้นไปสุดลงมาแบบนี้ ตัว M ภูเขาสองลูก ภูเขาสองลูกนะลูกนะ นี่ L A M P lamp ตะเกียง ต่อต่อไปข้อที่สามนะคะ bag นะลูกนะ B A G bag กระเป๋านะลูกนะ เติม G นะคะ โค้ง เขียนเหมือน A ขึ้นไปลงมาเลยเส้นแล้วก็โค้งตะขอเบ็ดแบบนี้นะลูกนะ ข้อที่สี่ sock ถุงเท้า S O C K sock เด็กๆเติม S นะคะ S สันพระอาทิตย์นะ S ตัวนี้นะ S O C K K เตะขาลงมา เฉียงออกไปแบบนี้นี่ตัว K S O C K sock นะคะ แบบนี้แล้วเด็กๆก็มาระบายสีค่ะ ถ้วยกาแฟมาเลย แบบนี้นะลูกนะ ค่อยๆระบายนะลูกนะ ต่อไปข้างในเป็นชานะลูกนะ นี่เห็นไหมคะ ถ้วยถ้วยกาแฟถ้วยน้ำชานะลูกนะ นี่ ต่อไปตะเกียง ต่อไปกระเป๋า นี่กระเป๋านะคะ ต่อไปถุงเท้า แบบนี้นะลูกนะ